คนมันจะรวย
จังหวะจังหวะเธอ
รู้
รวยแจ้งเตือนหรือยัง
ให้ฉันมาจัด
ยัง
จัดให้สวย
เดี๋ยวน่าจะแจ้งเตือน มาถึงแล้วกดไลค์กดแชร์ subscribe นะฮะ
รู้ Let's go baby รอชัดชัดจัด
สวัสดีโค้ชแพมสวัสดีฮะ
ใจเย็นๆเน้นกำไร
อ่ะ
อยากรวยต้องมีจังหวะ
โอเค เห็นละ
เรียนรู้และเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้เซียน
สวัสดีค่ะโค้ชสวัสดีค่ะสวัสดีท่านเลย
เทียนแสนล้าน จังหวะ
เสียนเสียนไม่ว่าจะกี่แท่งเทียน
จะมาทุกแบบทุก
ขออนุญาตใส่แว่น
pattern
ได้อ่านข้อความชัด
เดินเดิน
สวัสดีโค้ชสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลย
น่ารักมาตั้งเป๊ะปังเวอร์วิเคราะห์กับ
โอ้ยชัดขึ้นเยอะขออนุญาตใส่แว่น
K Trader เข้ามาเด้อทุกซอกทุกแจ
มาแล้วขอคนละแชร์
ต้องนิ่งให้
รอชัดๆคอยคอย จังหวะรวยค่ะ
ขาขึ้นขาลง
มันคงไม่หวั่นไหว คนมันจะรวยต้องมีจังหวะจังหวะเฉพาะ รวย
ให้ฉันมาจัด จัดให้สวย
เดี๋ยวแชร์ก่อนมาแล้วแชร์ก่อนค่ะ
Let's go baby จังหวะจังหวะ รู้ ให้ฉัน
แชร์ก่อนอันดับแรกแชร์ก่อนมาถึงเคาะใจกดไลค์กดแชร์ก่อน สวัสดีโค้ชสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคน หาปุ่มแชร์ก่อน สวัสดีโค้ชสวัสดีคุณเทรนสวัสดีพี่มิวด้วย แชร์ก่อนอันดับแรกนะคะ
แต่จะบอกให้ว่าการที่คุณยังมีลมหายใจอยู่นั่นก็คือสิ่งที่คุณสำคัญมากแล้วค่ะเพราะถ้าคุณไม่มีลมหายใจแล้วคุณอาจจะไม่ได้อยู่บนโลกนี้และอาจจะไม่ได้ทำสิ่งดีๆไว้กับโลกใบนี้นะคะดังนั้น
ภาพชัดไหมฮะภาพชัดเสียงชัดนะกดมาค่ะ ชัดไหมฮะ
ขอบคุณความสุขใหม่ที่กำลังจะเข้ามาและขอบคุณสิ่งดีๆที่มีอยู่แล้วขอบคุณสิ่งดีๆที่กำลังหลั่งไหลเข้ามาทุกคน
ชัดเป๊ะอ่ะชัดไหมภาพชัดเสียงชัดนะคะ
โชคดีและมีความ
สวัสดีทุกคนทุกท่านเลย มาถึงแล้วขอคนละแชร์ วันนี้กอดกำไรแน่นๆนะจ๊ะ นะฮะ กอดกำไรแน่นๆได้แล้วกอดกำไรแน่นๆนะคะ วินัย อดทน สวัสดีค่ะคุณฮาน่าคุณพินสวัสดีโพสสวัสดีคุณ เอ่อชื่ออะไรเอ่ยคริสคริสน่าเหรอคะ สวัสดีน้องแป้งด้วยสวัสดีคุณ นะคะ ชัยทิพย์คุณธัญวุฒินะคะสวัสดีทุกคน มาถึงแล้วขอคนละแชร์ก่อน
ตัวเลขขึ้นลงคือผล
สองทุ่มครึ่งเหรอมีข่าว
ผิดพลาดได้
เรียนรู้ไปว่าไม่คือครูของใจ แพ้วันนี้ไม่ได้แพ้ตลอดไป
แค่พัก
แล้วเริ่มใหม่อีกครั้งพี่เจ้าสวัสดีค่ะ ภาพชัดเสียงชัดนะคะแจ้งมาได้เลยค่ะ รับชมจากที่ไหน รายงานตัวด้วย รับชมจากกรุงเทพค่ะนะคะ นะคะ รับชมจากที่ไหนบ้างสวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีพี่มาลีด้วยวันนี้พี่มาลีเข้ามาไว นะคะ สวัสดีทุกคนด้วยสวัสดีรอบค่ำแตงโมบอกสวัสดีค่ะแตงโมนะคะ สวัสดีพี่หญิงเลยด้วยสวัสดีทุกท่านนะคะ รับชมจากกทมโอเคค่ะชัดแจ๋วครับรับชมจากที่ไหนบ้างฮะ สวยเนาะวันนี้การ์ดแจกตังค์ ชุดสวย ชุดสวยใช่ไหม เหมือนจำได้ว่าชุดนี้ใส่ล่าสุดเมื่อไหร่ใครจำได้บ้าง สอนคอร์สไหนยังจำไม่ได้เลยเนี่ย คือจำได้ว่าใส่ครั้งหนึ่งแล้วก็ยังไม่ได้ใส่นี่แหละน่าจะประมาณสามหรือสี่ปีที่แล้วค่อยมาใส่อีกรอบนึง สวัสดีโค้ชประจวบนะฮะชนชลบุรีใช่ไหมฮะโคราชคุณเกษตรคิดดีอยู่โคราช มุมนี้สวยเอา คนนั่งอยู่ตรงนี้แท้ๆยังถามบอกว่ามุมนี้สวย อาจจะชมคนสวยก็ไม่ว่าอะไรนะคะโอเคไหมฮะ เออคนสวยค่ะเออไม่ได้ว่าอะไรสามารถชมได้นะคะ เอ่อหรือว่าเกรงใจหรือว่ายังไงฮะโคราชนะคะสวัสดีโค้ชคุณหนูเปียโนสวัสดีหนูรับชมจากภูเก็ตนะคะ คนก็สวยเออ ชมคนสวยใครเขาจะว่าอะไรมุมนี้สวยงงมากนะคะ เออไปมองอ๋อมอง background คนก็สวยเอออ้อม นะคะ นะคะเออ <laughs> ไม่เพิ่งเห็นครั้งแรก <laughs> คือมุมนี้อาจจะเพิ่งเห็นครั้งแรกนะคะเชียงรายนะคะโอเคจากเชียงรายอันนี้จากที่ไหนบ้าง นครสวรรค์ว้าวนครสวรรค์มีคนเทรดปะ นะฮะ โค้ชไม่ค่อยไม่เคยเป็นสอนที่นครสวรรค์เลยโคราชนะคะโคราชก็เหมือน ไม่เคยไป เคยเคยไปเคยไปเที่ยวนะแต่ว่าไม่เคยไปสอนมีใช่ไหมอ๋อนครสวรรค์มีคนเทรดเหรอเอายินดีต้อนรับนะฮะ แต่ลูกศิษย์โค้ชแพมมีนครสวรรค์ด้วยเขาชื่อตีใหญ่ไม่แน่ใจว่ายังเทรดอยู่ไหม นะฮะ คุณต่ายนะฮะเชียงราย นะฮะอ่าต่ายเชียงรายโอเคต่ายเชียงรายจำได้ ต่ายเชียงรายนี่ต้องมีวินัย <laughs> ถ้าถ้าต่ายเชียงรายมีวินัยต่ายเชียงรายจะได้ตังค์นะคะ สุราษฎร์ค่ะโอเคสุราษฎร์คนใต้คนใต้ทราบข่าวมาว่าคนใต้ก็เทรดเยอะนะ นะคนใต้ก็เทรดเยอะ คนกรุงเทพเทรดเยอะไหม คนเหนือเทรดเยอะไหม คนอีสานนะฮะอยู่แล้วแหละ เอช หนึ่ง จบเป็นเขียว พี เอ buy ตั้งอยู่แนวรับ เอช สี่ นะฮะ อยู่ที่ตลาดจะเลือกอะไร อันนี้ตรงระบบการเทรดหรือยัง ไม่ตรงเนาะ นะฮะไม่ตรงก็รอก่อนนะฮะ เดี๋ยวข่าวประมาณสองทุ่มครึ่ง อันนี้อยู่ เอ็ม ห้า เออ และ เอ็ม สามสิบ อ่ะ เอ็ม สิบห้า มันเป็นแบบมันเป็นแบบนี้ด้วยนะเดี๋ยวมันกำลังเลือกทางกทมแอบเทรดเยอะอ๋อคนเทรดไม่ค่อยเยอะแต่มีคนแอบเทรดโอ้มันตะลี่โตนแท้ นะฮะไม่สามารถบอกได้นะคะ ไม่เป็นไรหรอกนะเขารวยกทมเขารวยกันเงียบค่ะเขาไม่ปากนะคะเว้าไลฟ์กันบ่ได้นะฮะ จ้ะนะฮะ แม่พาคินสวัสดีค่ะแม่พี่พาคินนะคะสวัสดีทุกคนทุกท่านเลย กราฟทองกำลัง sideway อยู่นะคะ sideway มันจะเลือกทางฝั่งใดฝั่งหนึ่งยาวๆแน่นอนพร้อมกับข่าวนะฮะ อ่ะสวัสดีทุกคนนะเดี๋ยวมาถึงเดี๋ยวเราดูกราฟกันก่อนเลยมา ได้เวลานะคะ เพราะว่ามาเนี่ยโค้ชแพมก็ไม่ค่อยได้ดูหน้าดูแต่กราฟ คุณจะได้ยินเสียงว่าคนที่พูดเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงหน้าตาดีแบบนี้แหละค่ะ หน้าตาดีแบบนี้แหละนะคะ อ่ะเชิญ
และเติบโตและเข้าใจ
ไม่เคยเดินลำพัง เมื่อวานคือทุบเมื่อวานมีแรงเซลล์ ทุบลงมาเกือบสองหมื่นพี่ออสสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลย ก็น่ารักอยู่นะถือว่าแจกตังอยู่แจกตั้งสองรอบใครที่เทรดหน้า sell ก็ได้ตังค์อยู่ ส่วนว่าเย็นนี้จะลงหรือเปล่าอันนี้ต้องว่ากันอีกทีนึงนะคะ เดี๋ยวโค้ชแปมต้องหามุมองศาเพื่อที่จะให้ทุกคนได้ เห็นตัวเลขแล้วก็เห็นเห็น เอออันนี้มันเหมือนแบบ คุณออกมานี่ก่อน เลือกคิดเลือกพูดและพลังบวก เดี๋ยวเช็คกล้องก่อนมันเหมือน ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เขาไปเจอแนวรับให้สี่ขึ้นมาอีกรอบยังไม่พร้อมลง ที่ฉันเดิน อ่ะอันนี้นะ pattern เนี้ยนะมันกำลังเลือกทางนะจ๊ะอันนี้แหละง่าย อันนี้แหละง่ายถ้าตัดลงนี่นะอือหือ ไง ถ้าตัดลงได้นะ เอารูปแบบ pattern pattern หน้าไหน pattern หน้าไหนฮะ pattern หน้าไหนฮะเนี่ย หน้าไหนเอ่ย ใครยังไม่ได้โปรโมชั่นหนังสือนะ ใครยังไม่ได้โปรโมชั่นหนังสือหนังสือนะคะโปรโมชั่นเดือนกุมภา นะคะเก้าร้อยบาททุกเล่มนะคะส่งฟรีด้วย นี่ pattern หน้าไหนหน้าไหน <coughs> มันจะมีไอ้นี่ หน้านี้หรือเปล่านะ หรือหรือ หรือหรือหน้าไหน ถ้าจะลงมันต้องหน้าตานี้
ขอบคุณตัวฉันที่ไม่หยุดเชื่อขอบคุณจักรวาล ที่ทำให้ฉันมั่นคงแข็งแรง
หรือหรือ อุ๊ยอะไรเนี่ยนะฮะ ถ้าจะลงจะหน้าตานี้เห็นแล้วยัง เห็นอะไรยัง หน้ายี่สิบเอ็ดถ้าจะลงจะต้องหน้าตานี้อ่าเก่งมาก เก่งมากๆนะฮะแสดงว่าอ่านกินไว้เรียบร้อยแล้ว นะฮะ อ่านกินเต็มๆเลย เห็นไหมอ่า นี่มียังมียัง โปรโมชั่นเดือนกุมภาเล่มละ เล่มละเก้าร้อยบาทด่วนๆเลยนะคะ นี่ นี่ หน้ายี่สิบเอ็ดนะใครยังไม่มี ซี เอฟ ได้เลยราคาดีมากปกติ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะ นะคะเล่มนี้นะ นี่เลยถ้าจะลงคือหน้าตานี้เห็นไหมคะ pattern ฟึบฟึบไม่เกินนี้ฟึบฟึบฟึบโอ้โห ยังกับวาดไว้นะฮะ นี่รอก่อนน่าจะข่าวน่าจะช่วยได้ เมื่อวานก็ pattern วันนี้ก็ pattern แต่สิ่งที่เรารอคือนั่งหัวเราะรอจ้ะ เมื่อไหร่ก็บอกด้วยนะน้องทองนะคะ เมื่อไหร่ก็บอกด้วย โค้ชทำไมไม่เข้าไปเลยอ่ะแล้วทำไมต้องเสี่ยงล่ะ นะ ลดความเสี่ยง เพื่อกำไรนะฮะ ถอนยังตะกี้ ถอนหรือยังคะ ถ้าไม่ถอนต้องโยกเงินออกเพราะว่าเดี๋ยวคุณจะ overtrade หรือว่าแบบ นะฮะ อ่าแล้วบัญชีโค้ชแพมไปไหนเนี่ย อ๋องง ทั้งโยกทั้งถอนเลิศ ทั้งโยกทั้งถอนแล้วหนึ่ง อ่าโยกก่อน ทุกกำไรโค้ชแพมจะโยกออกไปก่อนเดี๋ยวถ้าเมื่อแหละพรุ่งนี้ก็ค่อยถอน แต่ตอนนี้ต้องโยกก่อน เดี๋ยวดู pattern pattern เดี๋ยวจะวาดภาพไว้ให้ ไม่อยู่เป็นเพื่อนนะ ไม่อยู่เป็นเพื่อน จะได้แบบนะคะ ได้พักผ่อน มาอธิบายให้ฟัง อ่ะ วี ไอ พี ทบทวน เอช สี่ จบอะไรคะ เอช สี่ จบอะไร นะฮะ เอช สี่ จบอะไร แป๊บนึงนะคะ ครับผม ครับ ครับ แม่ไม่รู้เลย ต้องถามคุณจี หมายถึงแต่งหรือว่า เอ่อ อะไรนะ เขียน เขียนเพลงอะไรเงี้ย อ๋อ ไม่ ไม่ใช่ ไม่ใช่สิ อ่า แม่ แม่เป็นคน
Still here, still standing. บางวันเหมือนทางมันยาวไกล แสงริบหรี่แต่ใจยังไม่หาย ล้มยังเสี่ยงงานในความเงียบเรียนรู้ช้าๆแต่ชัดเจนขึ้นทุกที เสียงรอบข้างดังแค่ไหนฉันยังฟังหัวใจตัวเอง
มาแล้ว มาแล้ว
คือพลังที่แท้จริง Silent grind solid mind วันนี้อาจล้มแต่
เรื่องไป สวัสดีโค้ชแพม สวัสดีค่ะ เอช สี่ โอเคแล้ว แต่วัดประเด็นก็คืออยู่แนวรับนะ มันจะอยู่ว่า เอช สี่ เนี่ยอยู่แนวรับ ถ้ารับนี้เอาอยู่ จะสามารถเป็นเขียว พี เอ by เอช สี่ รอบสองได้ แต่ถ้าสมมติว่ากราฟจะลง แท่ง เอช หนึ่ง จะสวนมาด้วยแดง แล้วมันจะเข้าสู่ pattern ขา sell โอเคไหมฮะ pattern ขา sell ก็คือเอ่อในส่วนของ เอ็ม สิบห้า เนี่ยเป็น sideway อยู่ นะคะ นี่เลย คือเขาลงมาแล้วก็ดันราคาขึ้น เนี่ยค่ะ อยู่แบบนี้นะ คราวนี้ถ้ากราฟไม่สร้าง high สิ่งที่ต้องทำก็คือ นะคะ ก็จะมาฝั่งนี้ แล้วก็จังหวะก็คือจะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคการ sell นะคะ เพราะว่ากราฟไม่สร้าง high นี่ โอเคไหมคะ อันนี้ เดออกแดง โอเคปะ เข้าใจไหมคะ ไม่ไม่คอมเมนต์ไม่พูดปิดไลฟ์หนีดีกว่า ถามอะไรไม่ตอบทุกอย่างนะคะ <laughs> จริงนะคือมันไม่ขึ้นคอมเมนต์หรือว่าคุณไม่พูดจริงๆถามจริง เออไม่มีใครพูดไม่มีใครโต้ตอบอะไรจริงโค้ชไปจริงนะฮะ ไปละนะฮะอ่ะตามนี้แหละนะถามอะไรก็เงียบนะ Facebook TikTok คือ YouTube ไม่พิมพ์อะไรเลยสักอย่างเหมือนสอนคนไม่เข้าใจเหมือนไม่มีคนเรียนไม่เป็นไรนะฮะก็ทุกคนเข้าใจแล้วแปลว่าทุกคนเก่งไม่มีใครตอบนะฮะ เออนะฮะ คือแบบเหมือนขี้เกียจแล้วก็แบบทำอะไรก็เพลินๆทำไปอยากพูดก็พูดไปอะไรไม่มีส่วนร่วมเลยอ่ะโอ้ยนะคะไปละ นะคะโอเคนะรอตามนี้ตรงตามนี้ก็เทรดไม่ตรงก็ไม่ต้องเทรดเราไม่ผ่าน เอ็ม สิบห้านะคะ ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย